สวัสดีครับวันนี้นะครับได้มีโอกาสต้อนรับคุณเปาอีกหนึ่งครั้งนะครับ หลังจากที่คุณเปาได้เอารถมาสด้าสองเข้ามาติดฟิล์มV-GARD Super Nano ไปแล้วนะครับ วันนี้คุณเปานะครับได้เอารถเบนซ์ อี สองห้าศูนย์ นะครับ เข้ามาติดฟิล์มV-GARD Super Nano Ceramic ติดหน้าจอ Android นะครับ แล้วก็ ทำการขัดโคมไฟหน้ารถนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน นี่นะครับคือฟิล์มV-GARD Super Nano Ceramic นะครับ SCR สามสิบ นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ รอบคันหน้าเต็มนะครับ ปกป้อง ยู วี สี่ร้อย ยู หนึ่ง นะครับ ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือปกป้อง ยู วี ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปกป้องค่าความร้อนรวมจากแสงอินฟราเรดนะครับ ได้ถึง เก้าสิบ หกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่คือฟิล์มนวัตกรรมที่มืดนอกสว่างในนะครับ สดใสสบายตัวสบายตานะฮะ รอบคันหน้าเต็มนะครับ SCR สามสิบ หลังคาก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ SCR ศูนย์ห้า นะครับ นี่คือฟิล์มV-GARD Super Nano Ceramic นะครับ เป็นฟิล์มนวัตกรรมที่มืดนอกสว่างในสดใสสบายตัวสบายตาที่สำคัญนะครับ ปกป้อง ยู วี ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปกป้อง ยู วี ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ บานข้างนี้ก็ SCR สามสิบ นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนหลังคาก็เป็น SCR ศูนย์ห้า นะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปกป้อง ยู วี สี่ร้อย ยู หนึ่ง ยู เอ ยู วี ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปกป้องค่าความร้อนรวมได้ เก้าสิบเก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในกันนะครับ และนี่นะครับคือฟิล์มภายในของฟิล์มV-GARD Super Nano Ceramic SCR สามสิบ นะครับ รอบคันหน้าเต็มนะครับ ปกป้อง ยู วี สี่ร้อย ยู หนึ่ง ยู เอ ยู วี ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปกป้องค่าความร้อนรวมจากแสงอินฟราเรดนะครับ ได้ถึง เก้าสิบหกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เป็นฟิล์มที่มืดนอกสว่างในสดใสสบายตัวสบายตา แล้วนี่ก็คืออีกฝั่งหนึ่งของฟิล์มV-GARD Super Nano Ceramic นะครับ SCR สามสิบ นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ รอบคันหน้าเต็ม ส่วนหลังคานี่เป็นฟิล์มV-GARD Super Nano Ceramic แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปกป้อง ยู วี สี่ร้อย ยู หนึ่ง ยู เอ ยู วี ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวเราไปดูโดยรวมภายนอกกันอีกทีนะครับ และนี่คือฟิล์มโดยรวมภายนอกนะครับ รอบคันหน้าเต็ม SCR สามสิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปกป้อง ยู วี สี่ร้อย ยู หนึ่ง ยู เอ ยู วี ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อเราติดฟิล์มเสร็จนะครับ เราจะข้ามไปที่ร้านกระลาดคลองแปดเพื่อทำการล้างรถลงครีมฟื้นฟู และมาจอดตากแดดตรงนี้นะครับ เพื่อทำการเก็บฟิล์มนะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากกดติดตามเพจร้านถาวรออโต้ชอปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราฝากกดติดตามในช่อง YouTube ถาวรออโต้ชอปแล้วก็ฝากกดติดตามเราใน TikTok ด้วยนะครับ วันนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ